กูกลัวรถชนตายมากเลยนะ
นี่ไงเขาบอกระวังรถไฟไม่เห็นเหรอเนี่ย โอ้โหบ้านอยู่ไกลเราอ่ะ
โอ้ว่าอยู่ใกล้มากนั่งมอเตอร์ไซค์มา25 บาทชิลมาก
5 นาที
5 นาทีถึงจริงคือมึงโทรปลุกกูออกมาทำไมไอ้พี่เป๊กมึงต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า
ไปเที่ยว
คนอื่นไม่มีเหรอเบอร์โทรศัพท์คนอื่นหรือว่าไลน์คนอื่นไม่มีเหรอ
มึงนี่แหละ <laughs> มึงเนี่ยมันสุดละ
จริงเหรอ ไปไหนในวันนี้
เขาเรียกว่านั่งรถจากรถไฟจากดอนเมืองอารมณ์เหมือนอยู่ญี่ปุ่นอ่ะเหมือนแบบนาริตะ
รถไฟ
เหมือนนาริตะเข้าโตเกียว
โอ้โห อากาศก็เหมือน
อากาศเหมือน
รถไฟก็เหมือน
หน้าหนาวบ้านเรามึง
แล้วกูดูแล้วเนี่ยการไม่ได้วางแผนมาแบบนี้กูว่าชั้น3แน่นอนรถไฟหวานเย็นเลยนั่งกันหวานเย็นน้องเน่งน้องเน่งเก้าอี้ที่ไม้แข็งๆนั่งกันหลังปวด
หวานเจี๊ยบ เดี๋ยวไป improvise กันข้างบน
โอ้ตาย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 
ไม่ได้ขึ้นรถไฟมานานแค่ไหนเรา
คือเอางี้เว้ยผมแม่งขึ้นครั้งสุดท้ายเว้ยแม่งคือแบบม.4 อ่ะแล้วนั่งไปไหนรู้ป่ะหัวหินเพื่อนบอกสัตว์ถ้ามึงจะแบบเป็นวัยรุ่นไทยจริงๆอ่ะมึงจะต้องนั่งรถไฟเว้ยไปเที่ยวทะเลเอ็ดแม่เอ็ดแม่5
ไปหัวหิน
ชั่วโมง โอ้โห แล้วชั้น3อ่ะนั่งแบบเชี่ยเมื่อไหร่ถึงวะเนี่ย แล้วขอโทษทีไม่ได้รถด่วนฮะ
เอ
แม่งจอดทุกป้ายโอ้โห อำเภอยิบอำเภอย่อยกิ่งอำเภอเฮียจอดหมด
อย่อย
กูจะถึงเอาเงี้ยนั่งเล่นอ่ะคือนั่งเล่นไพ่กันอ่ะคือมันไม่รู้ทัวร์ไม่รู้ทำอะไรอ่ะนั่งเล่นไพ่นั่งเล่นดัมมี่เห็นไหมเล่นเล่นเล่นกันอ่ะคิดดูนั่งเล่นดัมมี่ได้อ่ะเล่นเสร็จแล้วใครแพ้
เออ อืม เออ
ใครที่ได้คะแนนต่ำสุดมึงต้องเดินจากโบกี้ที่อยู่ไปสุดแล้วก็เดินกลับมา
สุดบนที่หลัง
คิดดู4 ชั่วโมงเดินวนไป จนคนในโบกี้แม่งแบบไอ้พวกเด็กที่ได้ขโมยของมา
เดินเลย
ดูลาดราวบ่อย
เอาบ้างไหมวันนี้
ไม่เอา ไม่เอากูแก่แล้วกูนั่งเฉยๆดีกว่า
เหมือนจะมาละ
เหมือนจะมานี่คือรถไฟเหรอ ขี้
ขี้
แดกกาแฟ ขี้ขี้
โอ้โห กาแฟนี่ขึ้นแล้วเกิน
แล้วก็แหม่ห้องน้ำรถไฟบ้านเราก็ดีด้วย
ดีอ่ะ
ไม่แล้วทำไมเราไม่ไปเที่ยวต่างประเทศอะไรอย่างงี้กันนะทำไมเราไม่ต้อง
มันต้องเริ่มจากในประเทศก่อนถ้ามึงเอาในประเทศอยู่อ่ะมึงจะไปเที่ยวที่ไหนก็ได้
ไม่คืนนี้เราถ่ายรายการใช่ไหมเราไม่ได้มาเดินเล่นกันใช่ไหมเราถ่ายรายการนะจริงจัง
จริงจัง ชื่อรายการรู้ยังเนี่ย
ยังไม่รู้อะไรเลยเนี่ย
รายการเราชื่อรายการเที่ยวอยู่ได้
เที่ยวอยู่ได้มาแล้ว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 
รอดูพี่คนนี้โดนรถไฟเฉียวดีกว่ามึงดู เดินใกล้เหลือเกิน
โอ้โหไง ปืดปืดปืดเลยไงโอ้โห โอ้โห
โคตรเฟี้ยว
ชีวิตเราหนุ่มโซเชียลเว้ยไป
นี่แหละ
ขึ้นรถไฟพี่เร็ว
ไปรถไฟ
ปัญหาคือปลายทางไปไหนนะครับเนี่ยมึงนั่งไปนั่งมามึงออกสู่ไหโกลกนี่เฮียเลยนะ มึงไม่รู้เรื่อง มึงนั่งไปนั่งมาไอ้เหี้ย
มันนิดเดียวมันก็
โผล่อีกทีไปออกไป
อันนี้ไปไหนอะพี่ เข้ากรุงเทพ
แล้วคุณมันเป็นสุดที่ไหนพี่
หัวลำโพง
โอ้โหลำโพงไงนานมากนานมากกว่าจะถึงนะ เฮ้ยกูลงขึ้นแท็กซี่ได้ปะ
แท็กซี่แม่งติดกว่านี้อีก
คือทางด่วนไงลงพระราม4ถึงหัวลำโพงเลยนะแค่15 นาทีเลยเหรอวะ
แล้วตั๋วซื้อข้างบนได้ป่ะพี่ ได้ใช่ไหม
แพงไหมพี่แพงมากแพงมาก
ก็เวลา
เอานี่ไม่ต้องเสียตังค์เหรอ
เอารถไฟฟรี
เอาเท่ดิ เอาเท่เฉยพี่นั่งบ่อยมากนั่งบ่อยเลยจากไหนอะพี่จากไหน รังสิตอ๋อลง200 ปี
อ๋อ
เป็นไงไปอยู่บ้านก็อยู่มานานก็อยู่มา200 ปีแล้ว
โอ้โห
นี่ดูดิดูไม่แก่เลย
เออ นั่งเด็กอยู่เลย
ใช้ครีมอะไรพี่ อยู่200 ปีหน้าเด็กแต่นี้ ตุ้ยชื่อหมู่บ้านนี้
เออ
ไม่สมัยก่อนไป200 ปีประจำ มีเด็กอยู่ในนั้นเด็กเรียนมงเทพเด็กตอนนั้นมา14ดีเลยกำลังแบบมะพร้าวกะทิอ่ะ
ดีอะ แค่นี้เขาโกรธ
แต่นี่พอดีนะโรตีสายไหมก็มาประมาณ11 โมงเที่ยงถ้าสมมติว่าโรตีมาสัก8 โมงโรตีเช้าไหม
เช้าไหม ถ้ามาตอนบ่ายก็บ่าย
ใช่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 แต่ว่าถ้ามาสัก4 โมง 5 โมงก็โรตีเย็นนะ
เผลอๆจะไม่โรตีแล้วมึงอาจจะโดนตีแล้วล่ะไอ้สัตว์ไปแซวเขามาก
ก็พี่ก็ถามโรตีสายไหมไม่รู้ยังไงว่ามาตรงเวลาพอดี เราต้องซื้อตั๋วไหมครับพี่
ไปไหนเอ่ย
ไปหัวลำโพงครับ ไม่ได้ซื้อครับพี่ต้องจ่ายตังค์ครับพี่ นั่งตั้งเยอะไม่ทักกูก่อนเลย หน้าตากูดูเป็นมิตรเหรอวะ
มึงไปสบตาเขา กูเห็นมึงแบบจ้องอย่างเงี้ย
เออไม่เราทำผิดไงเรามีพิรุธ
มีพิรุธที่
แม่งเหมือนแบบมียาอยู่ในตัวคือถ้าเป็นตำรวจที่เมื่อกี้กูโดนตรวจเยี่ยวแล้วเนี่ย
เนี่ย
ผมยังทันนะ
ครับพี่
ผมยังทันนะผมยังทันนะ
ผมร้องเพลงนะพี่
ครับ
สุดยอดนี่พี่ตามดินี่เป็นนักร้องเหมือนกันนะพี่
จำได้
เสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายนี่คนนี้ก็ร้องซิงเกิลใหม่
ซิงเกิลใหม่นะ
เอาไป เนี่ยเป็นไงดูแฟนเพลงกูของพี่อ่ะสวยๆ XX น่ารักมึงดูแฟนเพลงกูตลาดกูเป็นประมาณนี้แหละ
อ่า
ดำๆกันกร้าน แบบ
เฮ้ย
แข็งแรง
กูเห็นแฟนเพลงมึงยืนมองอยู่นะ
กูมองอยู่มั้งหรือเราควรจะร้องเพลงให้หลวงพ่อไหม
เพลงอะไร
อัปปจิเยปจาปจิเทเทนาปเทปทา
นรกกินไปครึ่งนึงอะ
ไม่ใช่นรกไอ้เหี้ยหัวล้าน นี่วัดซับแหมนาลีไง
วัดเสมียน
นี่ไงวัดซับแหมนาลี
เขา
เป็นวัดที่
เขา
หลวงพ่อค่อนข้างจะมีความสแวก
แรป สวกแก๊ก
แก๊กนี่บ้านกลางเมืองเป็นไง เป็นไงโอ้โห กลางเมืองเฮียเลยนี่เขาเรียกชันเมือง แม่งหลอก
บ้านชานเมืองเนี่ยเหรอ
บ้านชานเมืองดิ
ตรงนี้ท่วมป่ะตอนนั้นอะ
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงนี่เหรอไม่ถึง
ไม่ถึงคอ แค่ท้องไอ้สัตว์ โอ้โหแหมดีนะเนี่ยนอนเยอะเมื่อคืน เฮ้ยสิริมีอะไรให้ฉันรับใช้ เมื่อกี้คุณว่าอะไรนะกูยังไม่ได้พูดอะไรเลยกูมือกูไปโดนสิริบางทีก็เสือกเกินไปสิริไม่ควร
ไม่น่าเชื่อว่า
ไม่น่าเชื่อสำนักงานอยู่นี่
สำนักงาน
ข้างในเนี่ยเป็นโอเปอเรเตอร์ไง เวลาเราโทรแบบกดมันก็จะลิงก์เข้ามาที่นี่
โอ้โห
เนี่ยป้าคนเนี้ยเป็นเสียงสิริเชื่อผมเมื่อกี้คุณว่าอะไรนะ
ทำไม
ฉันไม่เข้าใจที่คุณพูดเลย ก็กูยังไม่ได้พูดไงสตีน โหดูแฟชั่นพี่วันนี้เป็นไง นี่ชุดทหารต่อส้มเย็ดเต้าสวายแก๊กเดินบนราง จะดาวลง
ดูเหมือนเป็นลางเหมือนกันนะพี่เขาว่า
เป็นรางมันจะโดนรถไฟทับเหรอ
ลางเป็นลางไม่ค่อยดีเลย แต่จริงๆแล้วเวลาเราไปต่างประเทศอ่ะ ส่วนมากเราก็นั่งรถไฟใช่ป่ะ ที่เวลาเข้า
ไม่ว่าต่างประเทศแม่งสะดวกไง หนึ่งสะดวกสองแบบ มันโอเคอ่ะมันสะอาดอ่ะ หรือว่าเราไปญี่ปุ่นไปยุโรปไปอะไรเงี้ยเราใช้รถไฟหมดอ่ะเราไม่ค่อยใช้แท็กซี่เนาะเพราะว่าญี่ปุ่นแม่งแท็กซี่แม่งแพง
แพงแพงแพงมาก
แพงมากแพงมากนี่ครับกองนี้หมอยรถไฟ
หมอน
ตะเตะตะเตะตะเตะ
<laughs> แหม
หมอยรถไฟครับผม ทิ้งละเกะละกะเรา
เอะละกะ
ไม่โกนให้เรียบร้อย
เดี๋ยวไปถึง หัวลำโพง
เสียงดังไหมหัวลำโพงโทษที
<laughs> ต้องแล้วแต่ว่าเปิดดังแค่ไหน
ครับผม
ครับผม
บอกช่วงหลัง EQ เนี่ยแหลมแหลมเยอะเหลือเกินแหลมคัดไฮนิดนึง
แล้วแต่นักท่องเที่ยว ว่ามาจากไหน ถ้าเป็นจีนก็
ถ้าเป็น
ลงเล็งนิดนึง
อาจจะชงเช้งหน่อยชงเช้งหน่อยแต่ถ้าเป็นแบบสายบราซิล
ลงเช้งหน่อย
สิกแส่สะสิกสิกเรียบเรียบแส่สะสุดยอด ไม่ดีหรอกมาเดินแถวนี้ไม่ดี
ทำไมอ่ะ
มันเป็นรางไง
ลางไม่ค่อยดีด้วย
รางเก่า
โคตรเหี้ย
ด่ารางเหรอ
มึงอะไรมึงอะไรมึงอะไร
โอ้ยรถไฟเฮียรถไฟ เฮีย
ไอ้เหี้ยตกใจจริงเนี่ย
เกือบมือขาดเลยเฮีย ผมร้องเพลงไม่ได้แล้วกูงี้ ถือไมค์อย่างนี้เลยอย่างนี้
ไม่แล้วแบบ เขาไม่ปิ้นใส่กันเลยเหรอวะ
เขาไม่บีบแตรไล่หน่อยกูเลยเหรอวะ
อันนี้คืออะไรเข้าหมอชิดใช่ป่ะ
เฮ้ยนี่เรา บางซื่อแล้วมั้งบางซื่อมันเป็นหับอะผมจำได้ว่ามันใหญ่อะ ใช่ป่ะวะนี่นะชุมทางบางซื่อ
บางซื่อ
นี่ บางซื่อ junction เนี่ยอะไรไง อ๋อ junction นี่คือชุมทาง ถ้าเป็นรายการก็เป็นGolden Voice Junction ชุมทางเสียงทอง ชื่อภาษาอังกฤษของรายการครับผม Golden Voice Junction ครับผมพูดถึงเรื่องการเดินทางนี่ก็มีเพลงเกี่ยวกับการเดินทางด้วยเป็นเพลงเอาไว้ถามผู้หญิงว่าเป็นคนบ้านไหนตกลงคือคนพิจิตรใช่ไหม
Golden Way Junction
หรือว่านครสวรรค์ตกลงคือคนอยุธยาใช่ไหม หรือว่าคนลำปางเธอเป็นคนเชียงรายหรือเปล่าเป็นคนที่ใดหรือว่าเป็นคนที่ตาก โอ้ยมีรถไปไหม โอ้ยเครื่องบินมีไหม เอาไปถามผู้หญิงเขาเป็นคนที่ไหนเป็นคนที่ไหน
ถ้านครสวรรค์ไม่มีเครื่องบินอยุธยาไม่มีเครื่องบิน
ก็ต้องถามว่ามีรถหรือเปล่าไงมีรถทัวร์ถึงหรือเปล่า
เรือเปล่า
แต่ถ้าผู้หญิงกวนตีนหน่อยก็อาจจะตอบกลับมาว่าอ๋อหนูเป็นคนทุกที่แหละค่ะ
รถ ไอ้เหี้ยจะโดนตีนแต่พิจิตรแล้วกูว่า ใกล้ละ
ใกล้ถึงเหรอ
ใกล้หมดความอดทนแล้ว นานชิบหาย ขึ้นเป้า
ไปช่างมันช่างมันไม่ทันแล้ว เฮีย กูบอกมึงได้ไหมอย่าลงมาถ่ายรูปเล่นเฮีย แล้วก็เฮียโอ้ย แล้วก็ลงมาถ่ายเล่นกันก็สมกึกสมกัก รถไฟก็ไปแล้วทำไงเนี่ย
นี่ไงรางไง
นี่เป็นรางไหมมึงเอาไงต่อ มึงเป็นคนพากูมาไงพี่เป๊กมึงถามกูอีกเหรอ
กูไม่มีแผนสำรองสำหรับเรื่องนี้
กูว่าต้องแท็กซี่แล้วหรอมั้ง
ถ้าเราเดินไปเรื่อยๆ
งานก็ไม่หาเนี่ยหาแต่เรื่อง
ถ้าเดินไปเรื่อยๆ
เดินไปเรื่อยๆเลยเหรอ ชิบหายเพิ่งพ้นบางซื่อมา2 สถานีกูบอกแล้วอย่าลงมาอย่าลงมามึงก็ไม่เชื่อไหม
ก็ฮิปสเตอร์ไง
ฮิปสเตอร์เลยมึง ชีวิตกูเนี่ย เกิดมา30 กว่าปีไม่เคยมาเดินบนรางรถไฟ ลำบากร้อนๆคือพ่อแม่กูเลี้ยงดีมากเลยนะพี่เป๊ก เรารู้ใช่ไหม เราชีวิตเราไม่ได้ลำบากนะพี่เราไม่ควรไปเดินอะไรกันแบบนี้ปะวะ
เหี้ย